วันนี้ จะมาซ่อมเครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ ตัวนี้อาการก็คือน้ำไม่เข้า พอเปิดแล้วสวิตช์ทำงาน ไม่ยอมสั่งให้น้ำเข้าตัดไปทันที ก็น่าจะเป็นวาล์วนะครับ เพราะนั้นก็ต้อง มาทำการรื้อดูก่อนนะครับ
ก็เครื่องซักผ้าทุกรุ่นนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ในระบบของน้ำ ถอดน็อตมาสองตัวนะครับ ครับเมื่อเปิดฝาออกมาก็จะเห็นว่าตัวนี้คือ ตัวน่าจะมีเป็นปัญหานะครับ ตัวนี้วาล์วน้ำเข้าที่รูนี้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องมาเช็คที่ตัววาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ครับเรา เราก็จะรื้อเอาวาล์วออกมานะครับ ตัวนี้จะถอดยากหน่อยหนึ่งนะครับ ต้องค่อยๆดึงออกนะครับ
หลังจากที่เราแกะตัววาล์วคู่ออกมาแล้วนะครับ ตัววาล์วคู่นี้จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับในเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็จะมีอยู่สองวาล์ววาล์วแรก ตัวนี้นะครับ น้ำจะเข้าด้านนี้นะครับ วาล์วแรกนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นข้างในจะเป็นขดลวดโซลนอยด์อยู่นะครับ ก็เมื่อกระแส เอ ซี ผ่านเข้าไปปั๊บนะครับเข้าไปจุดนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือมีขดลวดพันอยู่รอบแกนนะครับ จะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กก็จะไปดึงแกนที่เป็นแกนสปริงเหล็กอยู่ข้างในเนี่ยดึงขึ้นมาเพื่อเปิดวาล์วน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่ในสถานะเป็นแม่เหล็กแท่งเหล็กนี้ก็จะตกลงไปไปปิดรูน้ำเล็กๆเท่ากับรูเข็มนี้ปิดไว้น้ำก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ เมื่อปล่อยกระแสไฟเข้าไปปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นมีสถานะเป็นแม่เหล็กเพื่อจะดึงแกนแท่งเหล็กนั้นขึ้นมาติดอยู่ข้างบนน้ำก็จะสามารถโบผ่านเข้าไปช่องนี้ได้เลยนะครับช่องนี้ก็จะไปไล่ น้ำยาซักผ้านะครับลงเข้าไปในเครื่อง ตามเวลาที่แผงวงจรของเครื่องซักผ้าควบคุมไว้นะครับ เมื่อได้เวลาครบกำหนดแล้ว ก็จะเดนน้ำทิ้ง หลังจากนั้นก็จะอีกวาล์วอีกตัวนึงจะเริ่มทำงานตามโปรแกรมนะครับก็คือตัวนี้จะถูกจ่ายไฟมานะครับจ่ายไฟมาปั๊บตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กดึงแกนขึ้นมาเหมือนกันนะน้ำก็จะเข้าทางวาล์วนี้มาออกตรงนี้เพื่อที่จะไปล้างน้ำยาปรับผ้านุ่มในช่องปรับผ้านุ่มลงไปในเครื่องซักผ้า เพื่อจะได้ปรับผ้านุ่มก่อนที่จะปั่นน้ำทิ้งนะครับในขั้นตอนสุดท้ายมันถึงมีสองวาล์วนะครับเครื่องซักผ้าสมัยก่อนอาจจะมีวาล์วเดียวนะเอาละครับเราก็จะมาเช็คดูว่าง่ายๆว่ามันจะเสียไหมนะครับโดยใช้มิเตอร์นะครับปรับค่า R มาสักหนึ่งก็แล้วกันนะครับคูณหนึ่งหรือคูณสิบก็แล้วแต่นะครับดูเช็คดูนะครับเมื่อเข็มขึ้นแล้วนะครับก็มาตรวจสอบดูว่า ขดลวดมันขาดไปแล้วยังนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับเข็มไม่ขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับ มาดูวาล์วปรับผ้านุ่มบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เช่นเดียวกันครับขาดไปเรียบร้อยครับตัวนี้ก็หมดสภาพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาซื้อตัวนี้เอาละครับหลังจากที่ไปหาซื้ออะไรเครื่อง Electrolux นี้นะครับปรากฏว่า ได้ไปที่ศูนย์ Electrolux บังเอิญจังหวัดราชบุรีมีศูนย์ Electrolux อยู่นะครับ ของไม่มีนะครับแล้วก็ร้านบริษัทก็ปิดเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็ ปิดไปแล้วก็ผมก็เลยไปที่ร้านขายอะไหล่เครื่องซักผ้ามันก็มีนะครับมีของยี่ห้ออะไรจริงๆก็ผมใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับมาประยุกต์แต่บังเอิญสล็อตที่จะเสียบไฟป้อนเข้าเนี่ยเป็นคนละรูปแบบกันเพราะนั้น เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่นะครับก็รอดูที่ศูนย์ Electrolux จะโทรกลับมาว่าจะได้ของกันเมื่อไหร่ครับเพราะนั้นแต่ถ้าไม่มีก็คงจะไปเอายี่ห้ออื่นที่ร้านที่ไปดูไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมา adapt ใช้แต่ต้องปรับตัวนี้หน่อยหนึ่งนะครับสล็อตตัวนี้จะเป็นคนละเสียบกันคนละแบบนะครับ ก็ถือว่าปิด job ของการซ่อมเครื่องซักผ้านี้ ไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอ double valve solenoid นี้มาแล้วก็จะ เป็นเวอร์ชันต่อไปให้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ